กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบ พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ามื้อนี้ สาวเหมยบ้านป่าก็ได้มาหาทางสาวรัศมีเนาะ ก็คือทางมี อ่า เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มๆเนาะ ได้ให้ อ่า ทางสาวเหมยได้มาหาทาง อ่า สาวรัฐเพิ่น อ่า มาหาเพิ่น อยากรู้ อ่า เรื่องราวของชีวิตของเพิ่นอีกเพิ่มเติมว่าซั้นซะเนาะ อ่ะ จั่งใดสาวเหมยก็มาฮอดถึงเรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จั่งใดสาวเหมยก็สิได้เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเลย ไป อ่ะ สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
เอื้อย โดยทางเราก็ได้มาหาทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นเทื่อที่สองเนาะ
เทื่อที่สองโดย
หลาย
โดย
แม่นแหละ
คนน่าสิรู้ดีว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ หลายคนก็รู้แหละ อ่ะ จั่งใดเอื้อยมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวเที่ยงฮะ
โดย
กินกับหยังมื้อนี้
กินเฝอ
โอ
กินเฝอ
้
โดย
โอ้ กินอาหารเกาหลีพู้นเดะนี่
อาหารญี่ปุ่นเนาะเด็กเส้นเนาะ
<laughs> แม่นนะคะแม่นเป็นเด็กเส้นนี่ก็ปานนี้
โดย
คือทางเอื้อยนี่ไปไสมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ อยู่เรือน
อยู่เรือน
โดย
โอ้ คือทางไร่ทางนาเอื้อยก็ไกลบ่ โอ๊ย ขอโทษขออภัย ขากล้องสาวเหมยก็ยังแงง <laughs> ก็คือทาง
หากล้องใหม่เนาะ
แม่น ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ อ่า บ่ได้ไปไร่ไปนาบ่เอื้อย
บ่ บ่ได้ไปเนาะ
ไกลเติบบ่นาเจ้าก็
ไกล ไกลเติบอยู่
โอ้ ถ้าว่าย่างไปนี่ก็จักหลักเอื้อยคิดว่า
กะบ่ถูกเนาะ จักสิประมาณจักหลัก ไกลเติบอยู่
อืมเราก็ถือว่าไกลเนาะ เว้าง่ายง่ายก็เนาะ
แม่น
อืม คันว่าไปก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ อยู่ไร่อยู่นาก็
แม่นเพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ จักสิไปเฮ็ดหยังหั้นนะ บ่มีแนวเฮ็ดดอก
อืม โดย
โดย
ปกติคันว่ามีครอบมีครัวยังว่าอยู่ไร่อยู่นาปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
แม่น
ปลูกบักโมบ่เนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็เป็นราคาบักโมก็
แม่น
อืม โดย ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ เป็นจั่งใดเอื้อย หลังจากที่ว่าเปิดใจมานี่ ก็มีคนมาโอ้มาลมอยู่บ่
เปิดใจไปก็ ก็มีคนเนาะ มีแชตเข้ามาหาอยู่
อืม ถามว่าจั่งใด
แล้วก็ แบบจั่งใดล่ะ ก็แบบคุยกันเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันหั้นนะ
เว้าง่ายง่ายก็เป็น
โดยโดย
โดย
อ้ายรักน้องรักแบบนี้เนาะเพิ่นก็ยังเข้ามาให้กำลังใจ
แม่น
คือว่าได้ยินข่าวคราวเรื่องราวของทางเอื้อยเพิ่นก็เล่ามาแหละเนาะ
แม่น
โดยแม่น
ก็คือเพิ่นก็อกหักจากผัวว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
ได้เลิกรากันบางคนก็เข้ามาให้กำลังใจทางเอื้อยเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
แม่น
อืม ก็ยังบ่ได้มีคนถูกใจตอนนี้ก็
ยัง ยังบ่ทันได้มี
โดย
อืม ยังสิ
มีแต่คนคุยเนาะ
มีแต่คนคุยกัน
แต่ยังบ่ถูกใจ
อืม โดยโดยโดย ก็จั่งว่าจั่งใดเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ ทางเราก็ อ่ะ มีแต่ขอให้หนุ่มหนุ่มมีแต่ อ่า ผู้ที่ว่ารักแท้เนาะ
โดย
โดย
แม่น บ่ถิ้ม บ่ อ่า บ่ตั๋วหลอกลวงนะ มีลูกมีเมียก็บ่ให้โอ้ให้ลมเดะเนาะ
โดย
สาวพวง
แม่น
ก็ขอแต่เพิ่นจริงใจทางเรามามื้อนี้มื้อนี้ก็มีทาง เอฟ ซี นะ หลายหลายท่านเนาะ เพิ่นก็ให้มาถามมาหาทาง อ่า สาวรัตน์แหน่ว่า
เป็นจั่งใดติ
เป็นจั่งใดแม่น ผู้คนนี่ก็อยากรู้ว่า
แม่น
อ่า อายุนี่เพิ่นรับได้เท่าใด อันนี้หั้นนะ บางคนเพิ่นก็ย้านอายุน้อยก็ย้านเพิ่นบ่รับแหน่ อายุหลายก็ย้านเพิ่นบ่รับแหน่หั้นนะ ก็เพิ่นก็ได้มาให้ อ่า มาถามว่าคันเพิ่นรับได้นี่รับอายุเท่าใด เพิ่นก็ว่าซั้นนะ ในใจเอื้อยหั้นนะ คิดว่าเท่าใดซะ
ก็ ประมาณห้าสิบขึ้นไปก็ได้เนาะ
โอ
อืม
ห้าสิบ้ก็
ห้าสิบขึ้นไปก็ได้ โอ้ แบบคือทางน้องก็ขออนุญาตถามเอื้อยเนาะ
โดย
หลังจากที่ว่าคือผัวเก่าเอื้อยนี่อายุจักปี
ส่ำกันเนาะ สามสิบสอง
ส่ำกัน สามสิบสอง
อืมสามสิบ
ส่ำกัน
ปี
โอ้
สอง
อู้
แม่น
อายุส่ำกันเนาะ
ส่ำกัน
นั่นแหละ ก็คือสาเหตุคือเอื้อยเพิ่นก็ว่าคันสิเอาน้อยกว่าก็คือสิย้านเพิ่นบ่รักบ่แพงเนาะ
แม่น
ย้านเป็นคือเก่าแหละเนาะ
ขนาดผัวก็ส่ำกันแล้วก็ยังว่าได้เลิกได้รากันเนาะ
แม่น
ก็เลยสิหาคนอายุใหญ่กว่าว่าซั้นซะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ประมาณสี่ห้าสิบนี่ก็ ก็โอเคเนาะเอื้อยเนาะ สี่สิบห้าบ่หรือว่าห้าสิบขึ้นไปนี่ก็โอเคเนาะ
แม่น ๆ
เพิ่นก็สิเป็นผู้ใหญ่ว่าซั้นซะเนาะ สิเบิ่งแยงเราได้แหน่ อีกอย่างทางเอื้อยเพิ่นก็มีลูกชายเดะ
โดย
กำลังเป็นวัยขี้ดื้อเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> เพิ่นก็ อั่น เวลาแม่ไปหาเงินหาหยังนี่ก็เพิ่นบ่ได้ให้หาเอื้อยบ่
บ่ ก็อยู่ อยู่นำแม่ตู้เพิ่นก็สิถามอยู่ เวลาเล่นนำหมู่เพิ่นก็สิถาม ถามแม่ตู้ ถามแม่ตู้ว่าแม่ อั่น แม่ตู้เราคือบ่มีแม่นำหมู่จั่งซี้นะ ถามแม่เราคือบ่มา
อืม
ก็สิถามหาอยู่
แบบว่าเด็ก
โดย
แม่นแม่น
น้อยเนาะ ก็คือว่าเด็กน้อยเพิ่นกำลัง ช่วงนี้คันเป็นแท้ก็ติดแม่เด้อเนาะ
แม่น
ก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็คือสิเลี้ยงแต่น้อยแม่นบ่
แม่น เลี้ยงลูกจนประมาณสามปีจั่งได้
อืม
ปะให้แม่ แม่เบิ่ง
หั้นเดะ ทางเพิ่นก็คือสิ ก็คือเอื้อยนี่ก็สิใช้เวลา ละ ละ หลายเติบ โดนเติบเนาะ เพื่อสิปะลูกไว้กับแม่ได้เนาะ
แม่น แม่น
ก็เพื่อเพิ่นสิติดว่าซั้นซะ
บ่ได้ให้เพิ่นเลี้ยงแต่น้อยนะ แบบสาบแม่เนาะ อิโตนแม่นะ
อืม อีกอย่างแม่เพิ่นก็อายุจักปีซะตอนนี้เอื้อย
หกสิบปีแล้ว
หกสิบ
นั่นเดะ
แม่น
หั้นเดะ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะสะเหมย
แม่นเพิ่นก็อายุหลาย
แม่น
บ่จัก อั่น มีงัวมีควายบ่
ก็มีก็บ่หลายโต สองสามโตนี่มั้ง ก็ให้เพิ่นเลี้ยงให้
อืม
อืม
แม่น
คันว่าแม่เพิ่นสิเลี้ยงเองก็บ่จักสิเอาหลานแหน่เบิ่งงัวแหน่เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นภาระหลายอีกแหน่ <laughs> เอาหลานนี่ก็ยังเมื่อยแล้วเนาะ หลานเพิ่นก็ร้องกิ๊กกิ๊กกักกักอยู่
แม่น
เด็กน้อยก็บ่ธรรมดาหั้นแหละ
โดย
น้องเพิ่นทันได้เข้าโรงเรียนบ่เอื้อย
ยัง ยังบ่ทันได้เรียน
อืม เป็นจั่งใดคือบ่เอาเข้า
อือ จั่งใดนะ บ้านเรามัน
คันว่าเป็นไปได้ก็อยากเอาเข้าแบบอยู่ในเมืองเนาะ ทางที่ดีเนาะ
แม่น อยากให้เรียนอยู่
อืม คันเราลงก็ต้องได้ไปเฝ้าไปหยังแงนเพิ่นเดะเนาะ
แม่นลงไปเฝ้า มัน
หั้นเดะ
แม่ตู้เลาก็เมื่อยเนาะ
สิไปนั่งเฝ้าหลานเนาะ
แม่นเฝ้า
<laughs> ก็บ่ติแหล้วเนาะ
เมื่อย แม่น
สิไปนั่งเฝ้าหลานอยู่แต่เรือนนี่นะ อืม ก็ยอมรับแบบว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ยังดีเดะบ่ได้ไห้หาแม่เนาะ
โดย
แม่น อยู่
คือว่าแหละทางเรือนเพิ่นก็มี อั่น เด็กน้อยหลายเนาะ หั้นเดะ อือ โดยโดยโดย ก็คือว่าทาง อ่า พ่อเจ้านี่ก็เสียไปโดนเติบบ่เอื้อย
เสียโดนเติบแล้ว สิบ สิบปลายปีได้มั้ง
อืม
อ๋อ ก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ
แม่น ๆ
เพิ่นก็ หลังจากนั้นแม่ก็เลยบ่ได้เอาผัวใหม่เลยบ่
บ่ แล้วก็บ่ได้เอาไผเลย ก็อยู่ผู้เดียว อยู่กับลูก
อยู่กับลูกกับเต้าไปว่าซั้นซะเนาะ อืม แบบคือทางเอื้อยนี่ก็มีครอบครัวจักคนเจ้ย รวมเบิดนี่
รวมเบิดนะ เอื้อยน้องก็สี่เนาะ สี่
สี่คน
ห้าหกคนทั้งน้องเขย
อืม เพราะว่าเราเพิ่มสมาชิกเข้ามาอีกเนาะ
แม่น แม่น
ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่เติบเลยเนาะ แต่ว่า <clears throat> ต่างคนนี่ก็มี อ่า เรือนมีชานเบิดแล้วบ่เอื้อย
บ่ บ่ได้มี
มีแต่อยู่นำกัน
มีแต่เอื้อยเพิ่นไปอยู่ฝั่งไทย เพิ่นได้แฟนคนไทย เพิ่นก็อยู่พู้นเนาะ
อืม
แต่น้อง
อืม
ผู้น้องที่ติด ติดเอื้อยนี่ก็เพิ่นก็สิมาอยู่เรือน มาอยู่เรือนกัน
อ๋อ โดยโดยโดย ก็คือทางเอื้อยเพิ่นผู้ ผู้กกบ่เอื้อย ผู้ว่าเพิ่นมี
แม่น
อั่น แฟนคนไทยน่ะ
แม่น แม่น
หั้นเดะ ก็คือทางน้องเพิ่น ผู้เพิ่นเป็นน้องคือเอื้อยนี่ก็สิเอาแฟนคนไทยอีกแล้วบ่เนาะ
แม่น
<laughs> สิได้ไปอยู่นำกันอีกเลย
เออ
ก็สบายเนาะ ก็ถือว่าเราไปอยู่เมืองเพิ่นก็
โดย
ก็ถือว่าสบายอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าการเป็นอยู่ของเพิ่นก็แตกต่างกับทางเราว่าซั้นซะเนาะ การใช้ชีวิตอีกอย่างก็หาเงินหาคำก็สบายแหน่
อืม
อืม ก็คือเอื้อย เอื้อยนี่ก็ยังคิดอยากไปอยู่บ่ตอนนี้ซะ
อยากไปอยู่เนาะ อยากไป
แต่ว่าปัญหาแนวใดตอนนี้
แบบ แบบสิไปก็ ก็ห่วงแม่ห่วงลูกแหน่นะต้องเบิ่งก่อน
อือ แต่ว่า
แม่น
เอื้อยเพิ่นนี่ไปไปมามา
แม่น
คันว่ามานี่ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเบิ่งลูกอยู่นำลูกก่อนเนาะ อีกอย่างก็
แม่น
อ่า แม่กับลูกเนาะ มันอยู่ห่างกันไกลแล้วมันคิดฮอดว่าซั้นซะเนาะ เรามาเห็นลูกเราอยากอยู่นำลูกโดนโดนนี่เนาะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่หายคิดฮอดแล้วก็ไป
แม่น
ไปแล้วก็สองสามเดือนมาเฮ็ดบัตร อ่า มาต่อบัตรต่อแล้วก็
ไปอีกเนาะ
จั่งอ่าแม่นไปอีก
แม่น
ก็บ่ติทางเอื้อยเพิ่นแหล้วเนาะ
โดย
ลูกเคยเลี้ยงแต่ยังน้อยบัดไปปะแบบซี้ก็คิดฮอดแหละเนาะ ก็ครอบแนวใดความจำเป็นเนาะที่ว่าไป อ่า ไทยก็ญ้อนว่า อั่น
เงินคำเนาะ
แม่น
โดย
บ่จักสิซื้อขนมข้าวต้ม
ว่าอยู่บ้านเราก็บ่จักความหาเงินเนาะ
แม่น คันสิขายข้าวก็นาบ่ได้เฮ็ดเนาะเอื้อย
นาบ่ได้เฮ็ด
แม่น
หั้นเดะ
สิกินก็ยังบ่กุ้มแล้วเนาะ
แม่นเราก็
โดย
แม่น ได้ซื้อตื่มเขาอยู่
คันว่าซื้อเดี๋ยวนี้กระสอบข้าวหนึ่งก็สอบหนึ่งก็แปดแสนเก้าแสนเนาะอือ
แม่น
ก็ถือว่าพัน พันกว่าว่าซั้นซะเนาะ
แม่น ๆ
ก็ถือว่าแพง แพงสมควรว่าซั้นซะเนาะ
แพงเติบโดย ๆ
คันว่าเฮ็ดนานี่ก็ได้ดี แต่ว่าคือทางเอื้อยเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่มีคนพาเฮ็ดเนาะ
คนพาเฮ็ด แม่น
ก็ ก็ปัญหาตัวนี้แหละ อืม ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็อยากไปไทย ถ้าไปไทยนี่สิไปเฮ็ดงานใดเอื้อย เฮ็ดงานอันเก่าบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ เพราะว่างานเก่าเพิ่นก็เอาคนแล้ว ยังบ่มีงานน่ะ
อ๋อ ยังก็ หนึ่งมาก็คือสิอยู่นำลูกแหน่ รองานแหน่ว่าซั้นซะเนาะ
แม่น แม่น
ก็นำกันเลยว่าซั้นซะเนาะ
แม่น กันเลย
หั้นเดะ โอ้ รวมสะสม อ่า สมมุติว่า เอ้ย มีหนุ่มหนุ่มไทยเนาะ บ่ต้องเฮ็ดก็ได้งานนี่
โดย
จะมาหาข้อยโลดนี่ <laughs> มี บางเทื่อว่ามีงานแล้วว่าซั้น กินอยู่นอนนำบ่ บ่เอาบ่ <laughs> บ่ไหวบ่ ต้องเบิ่งกันก่อนเนาะอันกินอยู่นอนนำนี่ก็
แม่นต้องเบิ่งกันก่อนเนาะโดย แม่น
<laughs> งานตัวนี้ก็จั่งว่านะ
แม่น
มันก็บ่ไหวเดะเฮ้ย พอหยอกให้เอื้อยเพิ่นหั้นแหละ เราก็พากันหยอกหัวแบบบ่ให้ซีเรียสหั้นนะเนาะ
แม่น โดย
แม่น ทางเราก็ คือข้าวแลงเด้อซะเอื้อย
ข้าวแลงยังบ่รู้เนาะ
ได้กินหยังมื้อนี้
จักสิกินอิหยัง
<laughs> มื้อเช้านี้ซะกินอิหยังมื้อเช้านี้ซะ
ตอนเช้าน่ะกินปิ้งปลา
หั้นเดะ
อืม
ปลาในหนองบ่
ส้มผักแหน่ ซื้อเอา
อืม เขาเจ้ามาขายเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นเขาเจ้ามาขาย แม่น
ก็คือว่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วบางคนก็น้ำแห้งเนาะ
แม่น
นำหนองนำหยังเพิ่นก็สะดูดแหน่
แม่น
มาขาย ก็พอกินว่าซั้น ปลาในนา ปลา ปลาธรรมชาติเลยเนาะ อืม ก็ถือว่าจักว่าจั่งใดเนาะ ทางเพิ่นก็เงียบเด้อ ทาง อั่นสาวบุญมี
โดย
ทางสาวพวง สาวตีบ ป๊าดโธ่ มีแต่ฟังอย่างเดียว
อ่าฟังสาวเหมยเนาะ
เพิ่น กำลังฟังสาวเหมยเว้าอะนะ
อ๋อ โดยโดย ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ถามว่าหลังเปิดใจนี้ หลังเปิดใจมานี้ก็มีคนโอ้คนลมอยู่เนาะเอื้อยเนาะ ถามยังเปิดใจอยู่ก็ยังบ่ถูกใจ แต่ว่าเราก็ อะ หนุ่มหนุ่มที่ว่ายังจ้องหรือว่าอยากรู้จัก อ่า เอื้อยเพิ่น ก็สาวเหมยก็สิบอกในตอนนี้เนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้มีไผ อ่า ยังบ่มีแฟนว่าซั้นซะเนาะ อันคนที่ว่าเข้ามาโอ้ลมทางเอื้อยเพิ่นก็มีแต่แบบว่าทักแชตมา อ่า ให้กำลังใจซื่อซื่อเนาะเอื้อยเนาะ
ให้กำลังใจแม่น
แม่น
แต่ว่าก็ยังเป็นไฟเขียวอยู่เนาะ แม่นบ่
โดย แม่น
เนาะ ยังบ่ไฟแดงว่าซั้นซะ
โดย
ยังเปิดไฟเขียวอยู่ สามารถ อ่า ลมกับเอื้อยเพิ่นได้ ทางเอื้อยเพิ่นก็คือเว้าแหละเอื้อยเนาะ รับอายุก็ห้าสิบขึ้นไป
แม่น
ว่าซั้นซะ เพราะว่าห้าสิบขึ้นไปนี่ก็เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
วัยกำลังเอาใจเราว่าซั้นซะเนาะเออ
แม่น
แม่นเนาะ เราก็ เรากำลังเอาใจเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
คันสมมุติสิเอาน้อยก็เอาไปมาผิดเถียงกันเนาะ ซุมื้อนี้ผัดแฮ่ง
แม่น
อั่น ติดหืดติดยาเนาะ ซุมื้อนี้บ่คือเก่าว่าซั้นซะเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ่า แต่เราก็จักว่าแต่มีน้ำใจเล็กเล็กน้อยน้อยให้เอื้อยเพิ่นซื้อขนมให้ลูกเพิ่นกิน
โดย
เอื้อย
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย อ่า ไว้ให้ลูกซื้อ อะ ไว้ให้โทษโทษ
โดย
ไว้ให้เอื้อยซื้อขนมสู่ลูกกินว่าซั้นซะเนาะ
โดย
แม่น ทางเพิ่นก็
ก็บ่มีใจน้ำจิตน้ำใจเนาะ
เออ ขอบใจหลายๆ
โดย
ขอบใจ
โดย อ่า ก็ให้เพิ่น เอื้อยเพิ่นซื้อขนมข้าวต้มหรือว่าซื้อบัตรเด้เนาะ
โดย แม่น
ซุมื้อนี้ก็ป๊าดโต บัตรหนึ่งเท่าใดเกาะ สิบพันก็ได้แต่มื้อเดียว
แม่นอย่างเก่งก็สองมื้อเนาะ
อื้อ เนาะ
แม่น
แม่นแม่น อิหยังก็แพงเอื้อยเนาะ
แม่น ๆ
แม่น
ขนาดเป็น อ่า น้ำปกติหาเท่าใดเกาะ จอกหนึ่งห้าพันกีบ ตอนนี้หาจอกหนึ่ง อ่า สิบห้า บางเทื่อข้อย
แม่นขึ้นบ่
สิบห้า
สิบห้า
ได้อีหลีมัน
ซาว
สิบแม่น
แพง
ซาวถ้าเป็นถุงก็ถุงซาวเดะ
แม่น
แม่นแม่น
โดย
ซาวหรือซาวห้าเดี๋ยวนี้ค่ะ ป๊าดโต
แม่นน่ะแพง
ข้อย ข้อยก็เลยหุ่นดีตอนนี้ค่ะแต่กี้น่ะกิน
อืม
อ้าว แต่กี้กินเก่งเนาะ เรากินกาแฟนกกาแฟนมมันมีอัน
แม่น แม่น
น้ำตอกน้ำตาลแล้วก็มีนมนำ เฮ็ดให้เราอ้วนเดะ
โดย
แล้วก็เลยหยุดกินมันแพงเดะ ก็เลยหุ่นเพรียว
แม่น
ก็เลยเราบ่เป็นหยัง เราก็บ่ได้ซีเรียสเดะ
หุ่นดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น หุ่นเพรียวเดะ
เพราะว่ามันแพงเนาะ
แม่น ก็หุ่นเพรียวญ้อนสาเหตุหยัง
สาเหตุมันแพง
ญ้อนแพง <laughs> อ่า
<laughs>
ทางเราก็
โดย
จะได้สติ
อือ
เราก็โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่น
เพิ่นมา
เอื้อยเพิ่นโดนแล้ว
ก็โดนพอสมควร
โดนพอ
เนาะ
แล้วเนาะ
สมควรเนาะโดย
แม่น ๆ
แม่น ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเนาะ
โดย
ทางเราก็สิให้เอื้อยเพิ่นนี่ไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำหรือว่าเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากิน
โดย โดย
สู่พ่อเอ่อ
แม่น
สู่แม่กินเนาะ
โดย
โดย
อ่าจั่งใด
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
แม่น อ่ะ ทางเราก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเด้อโดย
สบายดีเด้ อ
โดย
สบายดีเนาะ